หวัดดีเจ้า วันนี้ป้าดาวไปซื้อผักละมาเนาะ ผักละผักชะอมเจ้า เอามาแกงใส่ปลาล่าใส่ปลาแห้งเนาะ ปลาดุกย่างเจ้า แล้วก็มีอันบะทั่ว มีเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูนี่ต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยละยี่สิบนาที ไปเจ้า ไปแกงกันนอกแกงใส่ปลาแห้งตัวหนึ่งเจ้า แกงผักละเจ้า แกงผักชะอมค่ะ ป้าดาวใจน้ำพริกพริกแห้งต่ำเนาะ แกงผักชะอมต้องใส่พริกแห้งเจ้าอร่อย มานะเจ้า มากินข้าวแกงผักละเนาะ <laughs> ทีนี้ป้าดาวก็จะขอเอาอันเห็ดหูหนูปลาทูลงแกงเลยเจ้า เอาผักละใส่ที่หลังเนาะ เอาปลาทูกับเห็ดลงก่อนเจ้า เอาน้ำปลาล่าใส่เนาะ ตะกี้ก็เอาเป็นตัวมันใส่ตัวพริกไปหั่นเจ้า <coughs> พอละใส่เกินนักเกินก็อัน ใส่เยอะเกินก็มันก็จะเหม็นเกินไปมันเนาะ ปลาร้าปลากระดีค่ะ <coughs> แกงผักละเจ้า แกงชะอม ใส่เห็ดหูหนู ใส่ปลาทูเนาะ ใส่สอบกินผักมาทางนี้นะเจ้า พริกแกงก็แล้วแต่สอบเจ้า แต่ป้าดาวจะใจพริกอันพริกแห้งเนาะ พริกแห้งมันจะเปิงนี่นะ ใส่ข่าเยอะๆ <coughs> ใส่ข่าเยอะๆค่ะ เสียงหม้อหุงข้าวเจ้า หม้อหุงข้าวอันสุกละอีเลย บ้านเฮาผักเยอะนะ แต่ถ้าแกงแกงผักชะอมนะเจ้า ก็ใส่แค่นี้แหละ หรือว่าจะแกงกะม่อนมันก็ได้อีนะแต่พอดี ได้ซื้ออัน บะทั่วกับเห็ดหูหนูมาอีกอะ มันเป็นเห็ดหูหนูแห้ง ป้าดาวเอาแจ่น้ำไว้แต่คืนเนาะ ตื่นเจ้ามาก็ล้างสักสามสี่น้ำ ตัดตัดหั่นหั่น ตั้งน้ำให้เดือดทีนี้ก็ต้มน้ำต้มน้ำทิ้งประมาณยี่สิบนาที เอาออกมาล้างสักสามสี่น้ำแล้วค่อยเอามาแกง เพราะว่ามันเป็นเห็ดหูหนูแห้ง ต้มเอาสารมันออกอะ ทีนี้ก็เอามาแกงเจ้าก็แกงเหมือนทำน้อยหนึ่ง เห็ดหูหนูแห้งก่อนกินเอาแจ่น้ำแล้วก็ควรต้มน้ำทิ้งประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะเจ้า แล้วก็ล้างให้สะอาด เมืองนอกเยอะเจ้าเห็ดหูหนูเนาะ เห็ดหูหนูหูหนูเมืองนอกเยอะญี่ปุ่นนี่นะ มีทั้งสด ทั้งแห้ง ส่วนมากป้าดาวจะซื้อ แห้งมาไว้เนาะ เปิดจะติดวันเดือนปีเหียกะเปิดผลิตออกมานั่นแหละ ทีนี้พอบะถั่วกับอันเห็ดมันสุกแล้วกาก็เอาผักชะอมใส่เจ้า แกงหม้อนี่กินคนเดียวเจ้า ผักชะอมสองมัดก็ตักเพียงสักสองข้างก็พอกะ ใส่ผักเยอะๆ ใส่ผักเยอะๆใส่ข้าวนิดเดียว ผักชะอมนี่ล้างน้ำเยอะๆเจ้า มันเป็นพุนนะเปิ้นซื้อมา เปิ้นเก็บจากสวนมา มันจะมีพุนไอ้หยังพ่องหมูอีกอะ ข่าอ่อนเจ้าเนี่ย ป้าดาวชอบกินเนาะ เวลาแกงผักชะอมป้าดาวจะเอาข่าใส่เยอะๆเจ้า ข่าอ่อนข่าอ่อน ปลาดุกแห้งใส่เลยเจ้า ปลาดุกนี่บ่ต้องใส่เหมือนก็ได้ มันสุกอยู่แล้วอีเนี่ย มันสุกอยู่แล้วอีกอะ ผักชะอมตอกลุดพอดีเลย <coughs> อืมหอมเต็มบ้าน น้ำพริกจับพอดีเลย น้ำพริกแกง ใส่เกลือเจ้าป้าดาวจะเน้นเกลือเนาะ ผงชูรส ให้เจ้าทำกันดูเจ้า โอ้บ้านเฮาป่าแห้ง น่ากินนะเจ้า อืม อ่อนแล้วเนี่ยป่าแห้งเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จะเละกันเนี่ย <laughs> แกงพวกนี้บอกควรฮื้อเค็มนะเจ้า ถ้ามันเค็มนะ ถ้ามันเคิ่นในหม้อ น้ำแกงนี่มันจะเค็มอีเนี่ย อร่อยเจ้าหอมปลาแห้ง หอมผักละเนาะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงผักชะอมใส่ปลาแห้งใส่ปลาล่า แกงผักละใส่ปลาแห้ง ทำกันดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ